สวัสดีครับ พี่ๆเพจโช้ค SPN by โบชีไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ ก็คือว่าวันนี้ผมมาตอบคำถามนะครับ ที่มีคนถามเข้ามา เยอะ พอสมควรนะครับ ก็คือว่า วิธีการผมจะมาบอกวิธีการเซ็ตโช้คเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าวิธีการดูโช้คง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ว่าโช้คเสียหรือไม่เสียนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มีกระปุก นะครับ เราลองปรับคอมครับ ปรับคอมคือด้านบนนะครับ เป็นด้านบนคือเม็ดเม็ดด้านบนนะ เราบิด ไปที่ตัว S นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับคอมนะครับ เรียกปรับคอมนะ เราบิดตัวนี้นะครับ ไปที่ตัว S ฝั่งซ้ายนะครับ ไปที่ตัว S นะครับ ใช้ ใช้อุปกรณ์ที่แถมให้ในกล่องนะครับ มันจะเป็นหมุด หมุดแถมนะครับ เราเสียบเข้าไปครับ แล้วปรับไปที่ตัว S ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ rebound ล่างนะครับ ปรับไปที่ตัว S ให้สุดเลยทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วลองจับตูดรถนะครับ แล้วกดดูว่าโช้คเนี่ยเด้งขึ้นเด้งลงนิ่มไหมนุ่มไหมนะครับ วิธีการเบื้องต้นเซตว่าโช้ค เช็คว่าโช้คเสียหรือไม่เสียนะครับ คือว่า เราลองกดตูดดูพอปรับ คอม ไปซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ rebound ไปทางซ้ายสุดนะครับ แล้วลองกดตูดรถดูว่ารถเด้ง ไม่เด้งนะครับ แล้วก็ถ้ารถเด้งแบบดึงดึงดึงนี้นะ แสดงว่าโช้คไม่พังนะครับ เราก็จะค่อยๆไล่เอานะครับ ค่อยๆไล่เอา ก็คือว่าค่อยๆไล่คอมก่อน ปรับคอมนี่คือจะช่วยให้แข็งนะครับ เราก็ปรับมาที่ตัว H นะครับ ตัว H ฮ่องกงนะครับ ปรับมาที่ตัว H สัก สักเจ็ดนะครับ ปรับมาที่สักสักเจ็ดแล้วก็ rebound rebound ล่างสักสักแปดถึงเก้านะครับ แล้วแต่ว่า คนขับเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นลองเซตประมาณนี้ก่อน แล้วลองกดรถดูลองใช้งานดูก่อนนะครับ ว่า โอเคไหม ถ้าไม่โอเคเนี่ย แข็งไปนิ่มไปหรือกระด้างไปเราก็ค่อยๆมาปรับไล่เอานะครับ ตัวนี้ ปรับคอมนะครับ จะช่วยให้โช้คแข็งนิ่มนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ rebound ล่างนะครับ จะช่วยให้โช้ค คืนตัวช้าเวลาตกหลุมนะครับ คือพอตกหลุมปุ๊บมันจะคืนตัวช้านะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการเซ็ตโช้คง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับตัวที่มีกระปุกนะครับ และถ้าตัวที่ไม่มีกระปุกทำไง ตัวที่ไม่มีกระปุกก็คือจะเป็นทรงโช้คแบบนี้นะครับ แต่จะไม่มีกระปุกตัวนี้จะเป็นท่อนตรงๆลงมาอย่างนี้นะครับ เราดูอันดับแรกก็ดู strut ก่อนครับ strut ตัวนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราปรับลงมา ปรับลงมาสปริงจะอยู่ต่ำนะครับ โช้คตัวนี้ ปรับสปริงลงมานะครับ จะได้ความ แข็งนะครับ ถ้าปรับ strut ขึ้นมาสุด ขึ้นมาสุดเสื้อบนนะครับ จะได้ความนิ่ม ปรับลงแข็ง ปรับขึ้นนิ่มนะครับ แล้วก็ rebound ดูดไม่ดูดนะครับสสปริงเนี่ยปรับลงมาสักระยะประมาณนี้ครับ ประมาณสักสามให้ให้ให้เห็นด้วยตาสักสามสักสามสี่ข้อก่อน แล้ว rebound ปิดให้สุดครับ แล้วลองกดดูเหมือนกันว่าเด้งหรือไม่เด้ง พอเด้งปุ๊บเราค่อยๆไล่ rebound ล่างครับ อย่างตัวนี้นะครับ ปรับ rebound ล่าง ถ้าตัวไม่มีกระปุกปรับ rebound rebound ล่างมาสักสิบถึงสิบสามนะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการดูโช้คง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่ท่านไหนนะครับ ถ้าโช้คมีปัญหานะครับ หรือว่า ไม่เข้าใจอะไรยังไง ก็ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ Facebook ผมจุ้ยโบชินะครับ ยังไงก็ ถ้ามีคำถามหรืออะไรยังไงเข้ามาก็ผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เอ่อ คนทักเข้ามาเยอะมาก บางทีผมอาจจะลืมหรือตกหล่นอันไหนไปก็ทักมาทวงทักมาตามได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะโช้คซื้อไปแล้วจะไม่มีประกัน จะไม่มีการรับ ไม่มีการดูแลบริการหลังการขายนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ ทักมาตามผมได้ตลอด เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ บางที อาจจะลืมหรืออาจจะตกหล่นรายการอาจจะตกหล่นไม่ได้ตอบแชทใครไปก็ทักเข้ามาถ้าผมเห็นผมรีบจะรีบตอบทันทีนะครับ ขอบคุณครับ